พระแก้วคู่บ้าน ศาลเจ้าปู่คุ้มเมือง ลือเรื่องผ้ามัดหมี่ ประเพณีไหลเหือไพ ปลาใหญ่ ลุ่มน้ำยาม สวยงามโย้ยกองเลง โอ้ยนอพระนางเอ๋ย ยำเอ๋ยบ่อยากพัดเจ้าภาคน้อง ให้มองมองในผ้าไทยจากแม่นกำดอกอันใด จึงได้ไล่พานางน้อง คิดถึงเด คิดฮอดเดคิดฮอดของความเฮาเว้าดอกลำเลงยามบุญตู น้องยังหมู่แล้วและให้น้ำตาย้อยก่อนสั่งลา ยำเอ่ ย อ้วนเอ้ยถึงแม่นอายจากน้องข้ามโขงจากอยู่แดนไกล ถึงสีเนาแดนใด บ่หนไหลหีดของบ้านประเพณีเฮานั้น หักษากันให้มันแน่น อย่าได้ไหลละทิมดอกมูลเข้าแต่เก้าหลัง หันดี โอมท้าวเอ๋ย หูเสเอ๋ย กึดฮอดดี กึดฮอดดิ่งเจ้าแดนกว้าง เมืองหลังแต่เข้าก่อนเฮาดี กินกะแต่แลโนเขา เฮาเคยไล่หมูนกลางหมูนกยังและนกเจ้า นกเขาขันจู กลูกึดหอดสู่เมืองเก่าหาง บ้านสร้างพุนอยู่บ่ไหลละนา
ผู้ฟังเอ๋ย เห็นย้อยดำขี้หลี่อย่าเพ้าคุยดอกเหือกายเด้อ เห็นย้อยดำพลอยลอยอย่าเพ้าพายดอกเหือเว้น บาดถ้าเหือคาแกง ดำพลอยลอยยังได้ยู่ซอย เจ้าบ่ห้องใส่โยย น่าไปห้องใส่เผาพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยนอ พานางเอ๋ย ขึ้นไปโคคอยคอย ใจวอยดอกดาวสั่นแท้เด ความกระสันขึ้นหอดน้องพออยากห้องให้สวงใจ ขันได้นอนห่วมห้อง เตียงทองคือสีอุ่นขันได้บุญตากพร้อมสิตายทิพบ่ว่าเลยดอกนา ม
โอเดนอสาวโย้ยเอ้ย สาวผู้ไทยเอ้ย สาวลาวเอ้ย สาวย่อเอ้ย แม่นแม่จะป้อนซีนแข่บ่ขากระแจปากเจ้าจังบ่ลั่น หรือว่าแม่เจ้าป้อนซีนสร้างบ่ข้างจังกระด้างปากบ่เป็น พากันยิ้มแน่ผู้สาวโย้ยสาวลาวสาวย่อสาวผู้ไทยเอ้ยอย่าเห็ดอึ้งตึงอยู่คือบ่อบ่สางหลายยิ้มเลย
โอ้น้อสาวนางลำคู่ผู้คู่คนเอ้ย จบคือเจ้า งามคือเจ้าแม่นไผน้อมาปั้นหล่อหรือว่าแม่เจ้าหล่อหรือว่าพ่อเจ้าปั้นคืนนั้นบ่ได้นอนตัวละนางเอ้า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ชัยยะ ชัยยะ โอ้โห
ช่างเทคนิคครับ ดูสปอตไลท์ทางต้นตาลด้วยนะครับ